สบายดีเด้อจ้าพี่น้องของปลาย เดี๋ยวมันสิไปส่งหลานกลับไปเขาโรงเรียนกันจ้ะน้องบอลเนาะ ไปเบิ่งกันเด้อนี่เด้อ เดี๋ยวไปส่งน้องบอลกลับบ้านกันกลับโรงเรียนกันเด้อพี่น้องเด้อ ไหนไหน บอล ไปฮะสิไปใส่มาพี่มาพี่ ลาป้าตุ้มหรือยังคะ ลาป้าตุ้มหรือยัง ลาป้าตุ้มหรือยังเอาสวัสดีครับ
ลาเลยค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องบอลจะไปใส่
กลับ
กลับใส่
กลับหลังหน้า
กลับ โอ้ เกี่ยมขึ้นรถวะนี่
อือฮึ
ไปเดี๋ยวเบิ่งที่คุยนะ
นี่คือสิ่งของ
โอ้สิ่งของเมื่อเมื่อจักรยานพี่น้อง
จักรยานแล้วก็ของใช้เดือนเดือน
ใส่ของใส่ต่างๆบ่ลูก
อือฮึ
ใครไปส่งมานี่
ลุงตุ๊
มาลุงกุ้ง
ลุงขับแท็กซี่
อ๋อลุงกุ้งลุงกุ้งไปส่งนะ
ไม่มี
เอา
ลุงตุ๊
ไปไปขึ้นรถขึ้นรถมามา ขึ้นรถพระ
เดี๋ยว
เอา อ่าอ่า บอลบอลบ่ได้เจอพ่อจักเดือนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเขาไปเจอนะพ่อพ่อมาจังได
เอ๊ะหลายเดือนเลย
หลายเดือนตั้งแต่โควิดเลยบ่ลูก
แม่นจ้ะ
เอาเอาบอกคุณผู้ชมเพิ่นแหน่ว่าอัน เฮาสิมาตอนใดกัน
ฮะ
สิกลับมาพี่อีกเมื่อใด
นี่ก็บ่มีเงินเลย
เอ
ปิดเทอมใหญ่
อ ปิดเทอมใหญ่
ปิดเทอมหน่อยบ่มีละ
เอามีละเออบ่มีเอาปิดเทอมหน่อย
บ่มี
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวให้อันไอ้รถเขาจะไปส่งพารถรถกำลังรอมารับปะ
สองวัน
แล้วหรือยังนี่พ่อใหญ่กุ้ง ไปเกียม
อ่ะอย่าตัน
ตอนนี้เขาห้องน้ำเพราะว่า
ล็อก
อืม ดีใจบ่ล่ะสิได้กลับไปหาพ่อ
แม่นแล้ว
สามเดือนน่ะเด้อพี่น้องสามเดือนบ่ได้สี่เดือนไปกุ้ง ตั้งแต่โควิดนี่จักเดือน
ใครโยนมา ตกใจ
หลายเดือนเลยเนาะ
เอาคืน ใครไม่รู้ฉันไม่ได้ทำ
อ้าว ไม่ยังคือเหือแตกปานนั้น
อู้ฮอน
กลับบางหน้าพี่น้องหลายเดือนอยู่เดี๋ยวมาส่งน้องบอลกันนะพี่น้องเนาะ ไปพ่อในร้านเนาะไปเขาโรงเรียนเนาะ ไปขึ้นรถ
กินเรือเออ
ตอนนางหนาแล้วตอน เอาพ่อยี่กุ้งไม่ไหวเนี่ย ไปขึ้นค่ะบอลบอลอยู่ข้างหลังกับป้าเปิดหรือยัง
ไปแล้วค่ะ
ลุงกุ้งเปิดรถ
อันนั้นกระเป๋าค่ะ
เออกระเป๋าน่ะ
รถมา
ไปขึ้นรถลูก
กระเป๋าเอาไว้ไหน
เปิดเออก็เอาขึ้นไปก่อน เปิดลุงกุ้งเปิดแล้วเออ
วู้ฮู้
ไป ปนปนปนข้านขึ้นรถแล้วไปเด้อพี่น้องเด้อ ไปบางหน้ากันนี่หอดจักโมงนี่ กงจักชั่วโมง
โอ้ยมูหู จักชั่วโมงบ่
มาส่งร้านเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ
บ่รู้ดิ
ซอยกันไป
ฮ่า
จักชั่วโมง้
วู้ฮู
กู ตอน โอ้ยเหือแตกร้านกันนะนั่งในรถก็เหือแตก ขึ้นทางด่วนไวปานหยังบัดนี้พี่น้องเอ้ย ทางด่วนไปสู่บางนา แม่นบ่
ที่ที่เก่า ถึงเวลาเลิกงาน ไปแบบเดียว
เซอร์ไพรส์เหรอ จะจะไปเซอร์ไพรส์พ่อวะนี่ เขาเรียกเซอร์ไพรส์พ่อ <laughs> ปิดหน้าปิดตา ใกล้สิฮอดเด้อพี่น้องเด้อใกล้สิฮอดพ่อแล้วเด้อไปน้องบอลสิว่าจังไดไปเห็นพ่อสิว่าจังได
ตัวจังนั้นอ่ะ จังนั้นนะลุง
มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เจอลูก สามสี่ เดือนแต่โควิดว่าเพิ่นสิเป็นจังไดกัน เร็ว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 
เออ
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วไปวิ่งสวัสดีครับ อ่าเป็นดี เป็นดีใจพ่อเพิ่น พ่อเพิ่นมาเป็นจังไดเหรอ
ว่าเออ
นะจักเดือน
ถ้าไปของหนักนะ ฮะถ้าไปของหนักแบบ
อ่าพ่อให้ทางนะคะใช่จังอ่ะ
นะ
ไปเอาของ
ถ้าเออถ้าไปก็
ไปของน้ำค้นของ อ๋อ ของร้านของลูก ของลูก เอาเพื่อเจงอแล้วพี่น้องอ่ะน้องบอลมาส่งไปเข้าห้องน้ำแล้วบอลไปเข้าห้องน้ำแล้ว แล้วที่ร้านอันนี้สาขาบางนาเนาะ พอประเทศงานอยู่นี่จ้ะ ขนขนขนจักรยานลูก กระเป๋ามันอยู่ไหน ขน ตอนไปเข้าห้องน้ำเลยมันมีจักใบอยู่นะ ฮะ ฮะ อันนี้พ่อกับมันนาซีเพิ่นเด้อ เตรียมของพ่อเจ๋งอ่ะ ฮะ พากอนพาไอตอนไปของนะเออ กอดกันหรือยังกอดกันหรือยัง กอดได้ยัง เพิ่นขึ้นฮอดเด้อน่ะ เออมีมีมีของฝากนะซีอยู่เพิ่นว่ะ
โอ้ยคุณอ่ะ
บ่ เป็นบ้าวเด้ตื่นแต่นอนนั่นน่ะมันตื่นแต่นอนนั่นน่ะ ยิงแควบ่ยิงแควไอ้พ่อบ่มึงอยู่ เอ้ ฮะ ตั้งใจเฮียนนะลูกไปไปล่าลุงกุ้งไปป่าสิกลับเลยได้ได้ได้ ฮะ ฮะตั้งใจเฮียนเด้อ บ๊ายบายซื้อนมให้มันได้เด้อ ผมมีนมกินนั่นน่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ อ๋อเป็นบ้าวเลยน่ะ ก็คือหอดลูกเพิ่นพี่น้องหลายเดือนได้บนบ่เจอกัน บ๊ายบาย